สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรเลขเด่น เลขเด่นวิ่งล่างตัวเดียวต่อจากงวดที่ผ่านมาเข้าจริง ตามนี้ทำลงจริงให้2งวดนะครับก็ตามวันที่นี้เลยวันที่นี้ก็คือลงจริง นอกนั้นย้อนสูตรนะสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรที่2ในสูตรเก่านะครับสูตรแรกในสูตรที่2นะมันได้เลข1เอ้ยสูตรแรกมันได้เลข1อันนี้สูตรที่2ได้เลข3ที่ผมจับ3 1นะฮะ ผมเอาเฉพาะสูตรที่มันเข้ามานะฮะสูตรแรกนั้นได้เลข1นั้นหลุดก็ทิ้งไปฮะ อาจจะเพาะสูตรที่2เด่นล่างตัวเดียวเป็นสูตรเก่างวดที่ผ่านมาได้เลข3ออก3 7 3มาที่หลัก10ครับ แล้วก็มาดูสูตรเด่นล่างแม่นจริงๆนะครับ7งวดรวดเลยสำหรับสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้ นะครับกับสูตรเมื่อวานนี้คนละสูตรกันนะสมาชิกนะสูตรเมื่อวานนี้เป็นสูตรเก่าลงให้ 2-3 งวดแล้วอันนี้จะเป็นสูตรใหม่ของงวดที่ผ่านมานะครับก็ชนกันที่เลข3ทั้ง2สูตรเลย นะครับ ก็เลข3มาที่หลัก10 2สูตรนี้กับสูตรนี้ คนละสูตรนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเทียบให้ดู ครับ สองสูตรนี้งวดก่อนนู้นนะครับชนกันที่เลข4อันนี้ได้เลข9มันออก94เนี่ยฮะ งวดที่ผ่านมามันชนกันที่เลข3เห็นไหมฮะ ก็มาทั้ง3สูตรเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะเอาแถมมาด้วยสูตรใหม่สูตรเส้นชัยเลขเด่นตัวเดียว ส่งท้าย นะครับกันในคลิปนี้ก็3สูตรเลยนะครับสูตรเก่าสูตรเก่านี้ทั้งหมด2ทั้งหมดรวมกันก็เป็น3สูตรอ่ะอันนี้สูตร1สูตร2นะ กระดาษแผ่นเดียวกันอันนี้สูตรที่3อันนี้สูตรที่4นะครับสูตรใหม่นะครับอ่ะ ก็ทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ากันไปนะครับในคลิปนี้ สูตรวิ่งล่างตัวเดียว นะครับทั้ง3สูตรเน้นๆเลยนะครับเอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสมาชิกเด้อมาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกลับก็โทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะมาดูสูตรใหม่กันก่อนเลยนะฮะเด่นล่างตัวเดียวนะครับ งวดแรก นะครับสูตรผมย้อนให้ดู5งวดนะครับสูตรระยะสั้นเด่นล่างตัวเดียวงวดแรกสูตรได้เลข2งวดออก2 1 2มาที่หลัก10ล่างถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข6 5 พอดอก4 6 6มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2ครับ งวดที่3สูตรได้เลข8พอดอก2 8 8นะครับมาที่ หลักหน่วยอ่ะ เดี๋ยวเอาไฮไลท์มาไฮไลท์สีก่อนนะครับเดี๋ยวจะ งงกันครับ งวดแรก มาที่หลัก10งวดที่2มาที่หลักหน่วยเลขเด่นล่างตัวเดียวงวดที่3มาที่หลักหน่วยนะครับเด่นล่างตัวเดียว เอามาต่อกันงวดที่4ฮะเด่นล่างตัวเดียวได้เลข4พอออก9 4 4นะครับมาที่ หน่วยล่างถูกเป็นงวดที่4งวดต่อมาฮะสูตรได้เลข3ตัวเดียวฮะ งวดที่ผ่านมาพอออก3 7 3ก็มาที่หลัก10ล่างสูตรนี้ผมคำนวณลงให้งวดแรกเด้อเป็นสูตรใหม่เด้อ ครับเป็นสูตรใหม่สำหรับ สูตรนี้นะครับ เอามาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันฮะ ล่างตัวเดียวเส้นชัยสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนี่ครับวิธีคิดวิธีทำใครชอบแคปสูตรไว้ใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ วิธีทำฮะนำหลักหมื่นนำหลักแสน1ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะ เอาบวกกันดู6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก3ลงท้ายเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก0อีกก็ได้2 2บวก6คงที่ลงท้ายเลข8อ่ะสูตรใหม่ ลงให้งวดแรกได้เลข8ฮะวิ่งล่างตัวเดียวนะมาได้ทุกหลักได้เลข8ใครชอบ8ก็แคปสูตรไว้ใครไม่ชอบมองผ่าน นะสูตรนี้ จะไม่ชนเพื่อนนะครับจะไม่ชนสูตรเก่านะครับเดี๋ยวสูตรเก่ามันจะชนกันแค่ตัวเดียวนะเดี๋ยว ไปดูสูตรเก่ากันนะครับ <coughs> แต่ผมคิดว่างวดนี้ล่างมันน่าจะมี8มาด้วยนะ ตามส่วนตัวของผมนะครับ งวดประจำวันที่ 1/10/67 รอลุ้นกันฮะ8น่าจะมาล่างไหมสูตรใหม่ทีนี้ไปดูสูตรไฮไลท์กันนะครับ <coughs> เอาแบบ2ตัวกันก่อนนี่ฮะเด่นล่างแบบ2ตัว นะครับ มา2ตัวนะครับ ก็คือวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนให้2สูตรนั่นเองนะฮะสมาชิกนะสำหรับ สูตรเก่า <coughs> เดือนที่7งวดเลยงวดแรกนี้มันชนฮะงวดที่2นี่ไม่ชนงวดนี้ชน งวดนี้ไม่ชนงวดนี้ชนงวดนี้ชนงวดที่ผ่านมาก็ชนงวดที่ผ่านมาเนี่ยชนเลข3พ้นออก <coughs> อ่ะขอแจ้งสมาชิกนะฮะสูตรเทียบชนกัน2สูตรแบบนี้เมื่อวานนี้ก็จะที่ผมลงไปให้แล้วเมื่อวานนี้จะเป็นสูตรเก่ากว่านี้อีกอันนี้เพิ่งลงจริงให้งวดที่ผ่านมานะครับมันคนละสูตรกันนะสมาชิกนะชี้แจงนะครับมันคนละสูตรกันกับที่ผมลงไปให้เมื่อวานนี้ฉะนั้นก็พิจารณาเอานะครับ ชน3ออก37นะครับ ลงจริงตามนี้เข้าจริงตามนี้นะ ชน3 3มาที่หลัก10งวดที่ผ่านมางวด ถูกลงจริงให้งวดแรกนะครับ <coughs> งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเนี่ยวิธีทำนะครับ สูตรที่1นำหลักแสน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง3ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย ก็บวกกันดูฮะ6 7ลงท้ายเลข3 3 7ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ลงท้ายเลข7ฮะสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2นะ สูตรที่2ก็6บวก6 6บวก6ลงท้ายเลข2 2 2เป็น4 4 3เป็น5เอ้ยใช่ป่าวะ6 6เป็น12 2 2เป็น4 4 6 6เป็น12 2 2 2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก0ก็ได้7 7บวก9ลงท้ายเลข6อ่ะงวดนี้ไม่ชนฮะ7กับ6อ่ะชุดเดียวมาไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะครับลองลุ้นกันดูก็แล้วกัน นะครับสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข6นะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่2เด้อทำ เมื่อวานนี้ที่ผมลงไปให้นะมัน6 1นะชุดเดียวอันนี้ไม่ชนกันอีก7 6ชุดเดียวอ่ะ มันคนละสูตรกันนะสมาชิกนะ1/10/67รอลุ้นกัน นะครับ ตามนี้เลยนะ อ่ะ ไฮไลท์จริงๆก็คือ สูตรนี้แหละฮะอ่ะ สูตรนี้นะตัวเดียวเลยนะครับในคลิปนี้ นะครับ สูตรนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับสูตรเมื่อกี้นี้ ให้เน้นไปที่สูตรนี้ นะครับเดินดีเข้าจริงนะครับเด่นล่างตัวเดียวนะครับวันนี้ผมก็จะใช้สูตรนี้เป็นเกณฑ์เลยนะครับ วันที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลข3ตัวเดียวนะครับผมออก นะครับผลออก37นะครับเน้นไปที่สูตรนี้เด้อสมาชิกเด้อผมเน้นไปที่สูตรนี้เหลือนิดหนึ่งเดี๋ยวมาเขียน ลงข้างล่างนี้ <laughs> ขี้เกียจเขียนใหม่นะ <laughs> ถูกเป็นงวดที่2นะสมาชิกนะถูกงวดที่2ที่ลงจริงให้เนี่ย2งวดนะ ตามวันที่เลยนะงวดนี้จะเป็นงวดที่3อ่ะไปดูวิธีทำกันนะฮะเนี่ยวิธีทำนะครับ วิธีทำตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมบวกกันเลยแล้วก็นี่ฮะเข้าจริงตามนี้เลยนะฮะเนี่ยนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ6บวก7ลงท้ายเลข3นะครับ3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5 5บวก4ลงท้ายเลข9 9บวก7คงที่ลงท้ายด้วยเลข6ฮะมันไปชนที่เลข6ฉะนั้นงวดนี้ผมว่า ล่างน่าจะมีเลข6นะสมาชิกนะ เป็นเลขคู่อ่ะ648จับไว้ก่อนฮะ648ล่างผมเน้นไปเลขคู่ครับ648สูตรนี้ชนที่เลข6นะครับ อ่ะ6นะครับพ่อแม่พี่น้องเลยดูดีๆฮะงวดนี้ ผมว่ามีเฮอีกนะครับเดี๋ยวผม สูตรมันเยอะสมาชิกนะบางท่านบอกโอ้จะเอาสูตรไหนแอดว่างั้นมันทำไมมันเยอะจังนะครับ เดี๋ยวรอผมเลยฮะผมจะสรุปให้อีกประมาณ 2-3 วันมาสรุปให้เลยไม่ต้องรอนานนะครับ ตอนนี้เก็บแต้มไปก่อน <laughs> เก็บตัวเด่นไปก่อน6อ่ะ ส่วนกันที่เลข6นะครับ2สูตรนี้เน้นไปที่เลข6นะครับนี่ฮะ2สูตรเก่าส่วนกันที่เลข6ลองเลข7แต่เลข7นี่ติดดับผมเน้นไปที่เลข6นะครับล่างวันนี้ฟันธงไปเลยเลข6นะครับมีเลข6นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตาม นะครับขอบคุณครับ